ซ่อมบำรุงรถขุด kubota นะครับ สองพันห้าร้อย ชั่วโมง อันนี้ตัว roller ตัว roller ครับ roller แตก
ดึงไอ้นี่ก่อนไหม จะรีเช็คให้รู้
ตัวใหม่ครับตัวใหม่เลย
จริงนี่ไอ้ ดำอาจจะดึงผมได้ดึง
มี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 
พอมันย้อนอยู่ต่างต้องกลางเลย
มีมีมี มีเดี๋ยวเดี๋ยวไปเลย ไอ้ไอ้นั้นเปลี่ยนร่องเลยใช่ไหม
อ่ากับทางนู้น
ตอนนี้เปลี่ยนน้อยนึง
แต่นี่เปลี่ยนน้อยหนึ่ง
เพราะว่าโครงกลางมันน้ำหนักมาเกินอยู่
ว่านี่ให้ให้เขา ดูแล้วกันเนาะ
โอเคโอเคถึงไอ้ไอ้นี่เวลามันแตกมันแตกเพราะอะไรนี่หรือว่าถึงอายุมัน
ถึงอายุมันครับ
ถึงถึงอายุ มันเป็นลูกปืนด้านใน
คำคำว่าคำว่าแตกคือตัวไหนนี่ไม่เกี่ยวอ่ะ
ไม่ไม่ลูกปืนข้างในอีกติ่งเลย
ไม่เกี่ยว ลูกปืนด้านใน
อ๋อ
มันจะมีลูกปืนข้างในอีกติ่งเลย
มันเป็นมันเป็นมันเป็นเมื่อโลกปลายเหรอ
แล้วก็มันมันมันสึก
อ่าใช่ครับ
ไม่ก็มันมันมันสึกนะพี่เหล็กเหล็กเหล็กกับ
เนี่ย
แล้วแล้วพวกนี้เราสามารถเปลี่ยนได้ไหมเอาไป
เหล็ก
มันเปลี่ยนไม่ได้ต้น
ซ่อมได้ไหม
ไม่
หมากเขาเปลี่ยนจงลูกเปลี่ยน
อ๋อ ไม่ถึงเราตัดตัดปั๊บใส่เปลี่ยนไหมฮะไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้เพราะมันไม่อยู่น้ำหนักรถมันมา
อ๋อ
แต่ว่าเราลอยมีรอยต่อไปนี่ในนี้เป็นสิ่งเดียว
โอเค แต่นี่เราเราเปลี่ยนอะไรมั่งตรงปานา ไฮดรอลิก
ไม่ไม่ น้ำน้ำมันเครื่องกรองเครื่องแล้วก็น้ำมัน
น้ำมันตัวเดิน
น้ำมันน้ำมันตัวเดิน
อ่าน้ำมันตัวเดิน
ครับ
อ่าใส่กรองใส่กรองน้ำมันน้ำมันเครื่องใส่กรองโซล่า
อ่า โอเค
ใส่กรองโซล่ากับใส่กรองน้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำมันเครื่อง
โอเค
น้ำมันตัวเดินนี่ คือว่ามันเหลืออยู่ไว้ใช้รถต่อไปได้เลย
อ๋อ
ของของเด็กของเกียร์อยู่นู่นนะ อันนี้น้ำมันเกียร์
อันนี้มันเกียร์เหรอ
ครับ
อ่า
ตั้งอยู่ข้างบุงเกียร์
อันนั้นคือคือใช้
กองเครื่องกองโซล่าถึงก็
อ๋อ
น้ำมันเครื่องของเก่า
ครับ
กับน้ำมันในมอเตอร์ตัวเดินกันผมใช้ร่วมกันใน
ไอตัวตัวนั้นจ่ายได้เลยไหมในรถนั้น ไม่ได้เลยเป็นของเก่าเป็นของเก่า
มันไม่พอไว้ตาตาแบบแล้วเป็นอะไรครับ
โอเคโอเค แต่แต่ที่จ่ายได้คือที่มือนี้อย่างเดียว
อ่าใช่ ไว้ใช้รถต่อไปได้
ถึงตอนนี้ผมไปอีกรอบหนึ่งต่อต่อไหน สองพันสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
อ่า
สองสองพันสองพัน
สองมันกี่อย่างต้องร้อยอาทิตย์
อ่าอ่าแสดงว่าสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
อันนี้สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบใช่
สองพันห้า ตอนนี้สองพันห้า
ครับสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
อ่า โอเคโอเค
ของเก่าผมตั้งตั้งไว้นี่เนี่ยตั้งไว้นี่
สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบมันจะมีน้ำมันเครื่องกับกรองเครื่อง
โอเค
สองสองอย่าง
แล้วแล้วเป็นไงหัวเจาะพอไหวไหม
เนี่ยผมยังไม่ได้คิดเลย
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวอันนี้อันนี้ก่อน
นี่ฝั่งฝั่งนี้สิ
อันนี้เราปรับแท็กใช่ไหม
ครับ
ครับ
มันปรับโดยการอัดจาระบีเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ อัดอัดอัดช่องนั้นช่องเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
ถึงภรรยาก็คือว่าประมาณนี้อ่าอันเนี้ย
อ๋อ หนึ่ง
มันตาตากับลูกบล็อกนี่อะไร
อ๋อ ตาลูกบอกกันใช่ไหม
ครับ
ครับประมาณนี้
ก็ว่านี่ประมาณประมาณนี้
ตาตาตาเตรียมลูกบอกกันกี่เส้นได้น้อง
ประมาณสี่ได้
ไม่เกิน สิบเส้นไม่เกิน
ไม่เกินสามเส้นเนี่ย กี่เส้นนะ
โอเคโอเคไอไอไอถึงนั้นแล้วพอมันคือพอดีใช่ไหม
ครับ
ใช่ใช่
โอเคโอเค อ่า
ต้องอัดให้ถึง
รถมันไม่ได้จ่ายทุกวันหรอก
ครับ
แต่ว่าก่อนเริ่มโครงการอะไรไปเนี่ยนะ
ครับ
สมมติว่ากุดเนี่ยเนี่ยเมื่อนี่ผมไปลงโครงการเนี่ยมันต้องอัดเลยนะ
อ่าใช่ หลังจากเสกก็ต้องอัดของเพื่อน
ไอ้ตรงไหนที่ว่าต้องอัดทุกวันนะ
ไอ้พวกเค้นบูมมา
นี่อ่ะ นี่ต้องอัดไอ้นี่คืออัดตัวไหนเอว
เอวกันครับ
อันนี้
ไอ้นี่ไอ้นั่นเอวไหม
อันนี้อันนี้เป็นตัวกระบอก
อ๋อกระบอก
กระบอกอาร์ จี บี คือตัวนี้มันมันมันจะเข้าไปอยู่ด้านใน
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ตรงนี้ด้วยแล้วก็ตรงนี้เป็นเอว
อ่าอ่าอ่า
ด้านล่างนี่คือเอวตรงนี้คือถ้าถ้าให้ดีถ้ามีสองคนนะคือปีอ่างไปพังแล้วก็
คนหนึ่งหมุน
คนคนนึงอยู่บนรถก็คือหมุน
ไม่ถึงตัวไหนตัวนี้อ่ะ
ตัวตัวนี้ตัวนี้
อ๋อตัวนี้
ตัวนี้ตัวนี้คือ
มันต้องเสียทิศทางเลย
อ่าเหมือนกับว่าแบบ
อ๋อ
คนหนึ่งอยู่บนรถคนหนึ่งอัดก็คือให้ให้ให้หมุนเวียนตามไปคืออัด
ตรงนั้นรถกันเสียทิศทาง
ไอ้ไอ้นี่ต้องอัดกี่วันนะ
อัด ตามตามใช้งานของเราได้ไม่ก็อัด
หมายถึงแต่ว่าโดยปกติ
สองสองสองวัน ปกติถ้าถ้าเขาอัด
ถ้าใช้งานทุกวันอัด
อัดทุกวัน
เท่าไหร่
อัดทุกวัน
อ๋อทุกวัน
ครับ
ครับตรงนี้ไม่ถือนี่
แต่ถ้าเกิดว่าใช้งานไม่หนักก็
แต่ว่าไอ้ไอ้พวกพวกเน้นนี่
อันนี้ก็อัดอัดทุกทุกทุกวันได้
อ่าอ่าอ่า
ก่อนก่อนจะใช้งานก็อัดทุกวันเลย
ไม่นั่นเป็นจิ้มมันนั่นหมดเลย
อ่าอ่า
มันมันร้อน
อันนี้
มันเป็นมันจะมีเป็นจิ้ม
แล้วก็ตัวนี้มันเป็นลูกปืนเอวอัดนานๆทีตัวนี้
ตัว
นานๆทีตัวนี้ตัวตัวตรงกลางนี้
อ๋อ ตัวนี้อัดทุกวัน
อัดอัดอัดทุกวันก็ได้คือตามตามใช้งานของเราด้วย
ไอ้ ไอ้นี่เอวเหรอ
อันนั้นอันนั้นเอว
ไอ้ตัวนี้คือ
ตัวนี้ลูกปืนเอว
ลูกปืนเอว
ครับ
ไอ้นี่
อัดคือนานๆทีก็ได้ตัวนี้
ตัวไหนที่ว่าอัดบ่อยไม่ได้
คือตัวตัวนี้อัดบ่อยไม่ได้
ลูกปืนเอวนะตรงกลาง
ลูกปืนเอว ครับ
อ่าอันนี้อาทิตย์หนึ่งได้ไหม
ส่วนตัวนี้ ได้อาทิตย์หนึ่งก็ได้ครับส่วนอันนี้คือเป็นตัวนี้ตัวกระบอกนี้
อ่าไอเนี้ย เราตัวกระบอกนี้
ครับสองวันทีสามวันที
โอเคโอเค ไอ้ตรงกลางนั้นก็ดูที่ใช้งานสมมุติว่าสัก
ครับ
เป็นชั่วโมงดีกว่านะ
อ่าเป็นชั่วโมงก็ได้
ถ้าแปดแปด วันหนึ่งแปดชั่วโมงแบบนี้
ครับสักสัก
แปดแปดหกสี่
ห้าสิบเอ่อห้าสิบชั่วโมงได้
หกสี่คือหนึ่งอาทิตย์
กับเอ่อ
แปดเจ็ดอ่าใช่ไหม
อ่าประมาณนั้นที่ดูดู
ก็ตีว่าสักสักห้าสิบชั่วโมงนะ โอเค